นี่ครับ วันนี้มาเที่ยวบ้านแม่ครับ แล้วก็มาเก็บผลไม้ที่สวนเล็กครับ จะไปเกี่ยวเงาะกับมังคุดนะครับ อยู่ใกล้กันครับ ห่างกันประมาณ 50 เมตรกับบ้านแม่ เดินมาตามคลองเลยครับ น้ำใสมากคลองนี้ นี่ครับ มาสวนทีนึงก็จะได้ผลไม้ติดตะกร้าไปอย่างนี้ครับเอากลับไปกินที่บ้านนะครับ เอาไปแต่พอกินนะครับ มีอีกบนต้นครับ
ดอกไม้สวยจังเลย
เดี๋ยวรอบหน้าจะมาเก็บเกี่ยวลองกองนะครับ รอบหน้าเดี๋ยวจะมาถ่ายลองกอง ให้ดูนะครับ นี่ครับยังไม่เหลืองนะครับ ผมแต่งช่อไว้ครับ ลองกองมีเยอะครับ มี3-4ต้น อันนี้ต้นทุเรียนผมเสียบยอดไว้ครับ โตแล้วครับต้นนี้